สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะที่ชมรายการลายไทยกับนายติ่งโดยผมช่างติ่งวิดีโอ วันนี้ผมได้มาอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี เทปการออกอากาศเนี่ยเราไม่เคยได้ไปออกอากาศ ที่ไหนนะฮะโดยเฉพาะที่อุทัยเนี่ยผมก็เคยมาอยู่เหมือนกัน และวันนี้ได้มีโอกาสมานำเสนอสิ่งดีๆของจังหวัดอุทัยถ้าพูดไปเลยภายในเดือนนี้แหละเราจะนำเทปของอุทัยสิ่งดีๆของอุทัยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวเรื่องของผ้าทอเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรไทยเกี่ยวกับเรื่องของการกินการเล่นต่างๆอีกมากมายวันนี้ เต็มที่จุใจกับจังหวัดอุทัยธานีและอีก วันนี้อีกเช่นกันนะครับโอ้ยวันนี้เป็นอะไรเนาะตื่นเต้นยังไงมีคนดูเยอะแล้วมันตื่นเต้น <laughs> บอกไม่ถูก ก็เราได้พาท่านมาอยู่ที่ในตลาดนะครับอยู่ที่เมืองอุทัยถ้าพูดถึงเมืองอุทัยธานีเนี่ยมันเป็นเมืองเล็กๆเมืองไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ความอุดมสมบูรณ์นะครับ มีอยู่ที่นี่มากมายเลยทีเดียว สิ่งที่สำคัญที่เรามาอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับเป็นร้านร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ของจังหวัดอุทัยธานีก็คือเป็นยาหอมถ้าพูดถึงยาหอมเนี่ยหลายคนต้องรู้จักบางคนจะไปคิดถึงเออยาลมยาดมยาหมองอะไรต่างๆซึ่งเป็นสมุนไพรไทยและที่นี่ได้รับห้าดาวของจังหวัดอุทัยธานีด้วยจะเป็น เกี่ยวเรื่องยาหอมอย่างไรเขาวิธีการทำทำยังไงมีโอ้โหสรรพคุณที่ช่วยเรื่องของอะไรบ้างเนี่ยสักครู่หนึ่งโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับอย่าหมุนช่องนี้ไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะได้พบกับสิ่งดีๆบางทีบางท่านเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าชิมหรือว่ากินยาเนี่ยยาหอมมาต้องเยอะแยะมากมายแล้วแต่ยังไม่เคยเห็นวิธีการทำหรือรู้สรรพคุณกันที่แท้จริงจากผู้รู้ท่านนี้เลยนะครับกับร้านหมอวิรัติครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งไปพบกันกับอ่าเขาเรียกว่า ถ้าพูดไปเหมือนต้นตระกูลเนี่ยหมอวิรัติเนี่ยท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่มีผู้ที่สืบทอดก็คืออคุณลุงอเนกเดี๋ยวลองไปพบกับคุณลุงอเนกช่วงต่อไปครับสักครู่ครับ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
ครับและตอนนี้นะครับผมได้อยู่กับคุณลุงอเนกซึ่งเป็นถ้าพูดถึงก็เป็นร้าน ชั้นลูกหลานอีกในอนาคตเนี่ยอาจจะมีถึงหลานเหลนไปเลยที่จะต้องสืบทอดเกี่ยวเรื่องของยาแผน โบราณตรงนี้ซึ่งเป็นยาหอมเรามารู้จักกับคุณลุงอเนกกันก่อนดีกว่าครับว่าท่านนั้นเป็นใครถึงทำไมถึงได้มาทำเกี่ยวเรื่องของยาหอมได้นะฮะตรงนี้ของจังหวัดอุทัยนะครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณลุงอเนกนะครับ
ครับครับ
นามสกุลอะไรเอ่ยครับคุณลุงครับ
สวนสินพงษ์ฮะ
สวนสิงห์พงศ์
ครับครับ
ต้องถามก่อนเลยเริ่มต้น
เริ่มต้น
ตอนตั้งแต่สมัยตอนที่คุณพ่ออยู่ ชื่อเนี่ยเป็นชื่อร้าน
ชื่อร้านหาชื่อร้านวิรัต
ของ คุณพ่อ คุณพ่อชื่อวิรัต
วิรัตฮะชื่อร้านวิรัตพานิช
อืมคุณพ่อนี่ทำเกี่ยวเรื่องของยาหอมนี่มานานขนาดไหน
ทำมาประมาณหกสิบปีแล้วฮะ
คือหกสิบปีของรุ่นคุณพ่อหรือเปล่าครับ
มารุ่นรุ่นคุณพ่อ
โอ้แล้วมาถึงคุณรุ่นคุณลุงเนี่ยนี่ก็ต่อไปอีกน่าจะ
ต่อเองฮะ
ผมคิดว่าไม่ต่ำกว่าร้อยปีแน่
ครับครับ
ถึงไหมครับ
คงได้ฮะ
ถึงแต่แต่ดูคุณลุงนี่แข็งแรงอยู่เลยนะฮะยังแข็งแรงแสดงว่าต้องได้ทานยาหอมด้วยใช่ไหม
สืบทอด หาทานยาหอมประจำ
อ๋อทานยาหอมประจำด้วยอายุเท่าไหร่แล้วครับคุณลุงตอนนี้
ครับ ตอนนี้หกสิบเก้าแล้วฮะ
หกสิบเก้าแล้วโอ้ยหกสิบเก้านี่ยังดูแข็งแรงคุณลุงแกแข็งแรงจริงๆต้องบอกคุณลุงว่าเอ่อเกี่ยวเรื่องของยาหอมเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิม
ครับ เป็นของจีนฮะสมุนไพรจีนฮะครับ
ของจีน คือนำเข้ามาแล้วก็มาอยู่ในเมืองไทย
ครับครับ
แล้วพอจะทราบไหมตั้งแต่สมัยคุณพ่อเนี่ยนำเข้ามาได้ยังไงถึงได้มาทำเป็นธุรกิจที่ใหญ่โตแล้วก็คนเชื่อถือมากเลย
อ๋อ ตอนแรกเป็นหมอแม่ก่อนแกเป็นหมอหมอแม่หมอจีนใช้แม่
หมอแม่นี่ เอ้ยทำทำไมต้องชื่อหมอแม่หมอแม่นี่คือเป็นภาษาของทางจีน
แม่ หาทางจีนใช้จับชีพจร
อ๋อ
พอแม่เขาจะรู้ว่าเป็นโรคอะไรนะฮะพอรู้ว่าเป็นโรคอะไรก็สั่งยาตามตำราของเขาฮะ
อ๋อ ครับอืมหมอแม่ที่ผมเคยดูหนังกำลังภายใน
ตอนหลัง
<laughs> แล้วก็จะมีการไปเปิดแงะแล้วจะฟังแล้วก็จะรู้เลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่แม่ครับครับแม่ ชีพ ครับครับแล้วตอนหลังท่านก็คิดค้นเกี่ยวกับยาลมฮะยาลม
อืม ครับ อ๋อก็
จนตอนแรกก็ยังยังไม่ได้ขายไม่ได้จำหน่ายหรอกลอง
ครับ
ให้เขาลอง
ก็คือเอาพูดง่ายๆว่าทำมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อของคุณลุงอเนกเนี่ยก็ทำมาก็ให้ชาวบ้านข้างบ้านแล้วคนนู้นคนนี้ลอง
ทำนะ อ่าฮะครับ ทำมาเลย อ่า ครับครับ
อย่างเงี้ย
ใช่ฮะใช่
แล้วก็ได้ผลมาคนก็ติด
ลอง ติดฮะติดได้
ติดมาตลอดเลย
ครับแล้วก็
แล้วเอ่อยาตรงเนี้ยเรื่องของสรรพคุณของ
สรรพคุณแก้วิงเวียนศีรษะนะฮะจุกเสียดแน่นหน้าอกอะไรเนี่ยฮะท้องอืด
ใช่ อืม ครับ อ๋อต้องเออ
ท้องเฟ้อ ท้องเสียเนี่ยได้ฮะ
ครับ
เวลาไอก็อมหายฮะไออมหายครับ
อมอมก็หายด้วย
หายหายครับอมเอายานี้อมไว้เดี๋ยวหาย
ผมต้องถามไปถึงลึกลึกนิดหนึ่งเลยเกี่ยวเรื่องของยาหอมนิดหนึ่งนะยาหอมเนี่ยมี
ครับ
เออ
โดยเนี่ย
ไอ เขาเรียกว่าสงวนลิขสิทธิ์ไหมฮะตรงนี้คุณลุงสงวนลิขสิทธิ์ไหมอาจจะบอกให้เขารู้ว่ามันมีคร่าวๆว่าผสมส่วนผสมอะไรบ้าง
มีฮะ บอกบอกได้คร่าว
เพราะหลายคนอยากจะรู้เลยว่าอย่างกล่องนึงเนี่ยโอ้โหมันมันเป็นขวดก็มี
ๆหาเป็น
ในกล่องเนี่ยจะมีขวดเล็กอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ห้าสิบสองขวดครับ
ใช่แล้วก็มีขวดใหญ่ขวดใหญ่อย่างนี้แบบเล็กก็ไม่ใหญ่มากก็เป็นกลางๆ
ขวดใหญ่ มีห้าหามีหกขวดบรรจุไว้หกขวด
อ๋อมันก็จะเป็นแพ็ค หกขวดก็คือขวดอันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ห้าครับครับ
อ่ะตรงเนี้ยข้างในภายในเนี่ยมันจะเป็น
มีสมุน
มีสรรพคุณมีสมุนไพรหลายๆอย่าง
อ๋อมีฮะบอก
อย่างเช่นอะไรบ้างครับยกตัวอย่างนิดนึง
มีมีอบเชย
อบเชย
นะฮะจันเทศนะ
อย่างเทศ
จันเทศกันปู
การปู
อ่าชะเอม
ชะเอม
มีกวบกวบสอฮะพวกนี้หลายหลายอย่างฮะมี
อืมครับ อ๋อก็คืออยู่อยู่ในตรงนี้
ฮะฮะ
ที่พูดมาเนี่ยเป็นเกี่ยวเรื่องของสมุนไพรไทยแท้ๆทั้งหมด
สมุนไพร จีนเนี่ยฮะครับแต่ละตัวฮะ
แต่ละตัว นะแต่ละตัวผมถามคุณลุงอเนกนิดหนึ่งว่าสรรพคุณไอ้อย่างอบเชยเนี่ยสรรพคุณของอบเชยใช้ทำอะไร
ครับ อบ อบเชยนี่มันเกี่ยวกับบำรุงไอ้พวก ไตอะไรพวกนี้ได้ฮะบำรุงไตได้อ่าฮะครับได้ครับ
อ๋อพวกไตพวกอะไรได้นะ แล้วเออผมถามลึกนิดนึงเลย ตัวนี้นะครับยาตัวเนี้ย
ครับ
หลายคนบอกว่าเอ่อ จะเข้าใจ เหมือนยาลมยาลมกับยาหอมคืออันเดียวกันปะหรือต่างกัน
ฮะ อันเดียวกันอันเดียวกันฮะอันเดียวกัน
แล้วทำไมเขาต้องไปเรียก พูดยาลมผมเคยเห็นคนเฒ่าคนแก่โดยเฉพาะเออ
มัน อ่า
พ่อแม่คุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยหรือปู่ย่าตายายก็บอกเออไปเอายาลมมาหน่อยเถอะลูกอะไรเงี้ย
อ่า ครับครับ อ่า
ทำไมเขาต้องพูดยาลมไม่ไม่พูดยาหอมไปเลย
มัน ไม่ไม่ทราบก็เห็นเขาเรียกสองอย่างฮะได้สองอย่างเป็นยาหอมก็ได้
อืม แต่ก็คือคนคนจะเข้าใจกันว่าคืออันเนี้ยเป็นยายาลมก็คือยาหอมนั่นแหละ
ยา อาหารเดียวครับใช่
ใช่ไหมครับ แต่ดูมันอาจจะชื่อดีผมคิดว่าอ่าเขาจะคิดถึงว่ายาลมนี้อาจจะใช้มันตอนเวลามากินคือแก้วิงเวียนศีรษะก็เลยกลายเป็นเออเผื่อเป็นลมก็ไปทานได้
ครับครับ เรียกอาหารเป็นลมอาหาร
ใช่ไหมอืมนะฮะงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเรายังอยู่กับคุณลุงอเนกซึ่งคุณลุงอเนกนั้น ท่านก็อยู่ที่จังหวัดอุทัยนะชีวิตท่านก็ทำเกี่ยวเรื่องของธุรกิจเกี่ยวเรื่องของยาหอมถามว่ายาหอมคนไทยรู้จักไหมครับทั่วประเทศรู้จักกันทั้งหมดเดี๋ยวเราจะได้มารู้ว่าเอ๊ะทำไมยาหอมเนี่ยเข้าไปสู่ระบบของ สินค้าโอท็อปอย่างไรบ้างสักครู่เราไปพบไปคุยกับคุณลุงอเนกกันต่อครับในช่วงต่อไป